ใครจะพาไป
ครับ อันนี้ก็เป็น
อ๋อเออพูดให้ข้าวหอมฟังด้วย
ต้นกล้วยนะครับ ที่ผมปลูกตอนเดือนพฤษภาคมนะครับ
โอ้ข้าวหอม
ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะฮะ น่าจะท่วมหัวผมแล้วมั้ง
ไปด้วยไหมล่ะ
อันนี้ก็พะยูงนะครับ พะยูงนี่ ปลูกพร้อมๆกันเลยนะครับ น่าจะสูง2 เมตรได้แล้วมั้ง
ต้องดูก่อน
นะครับ
มันไปได้ให้มันไปลองประสบการณ์
ต้นพะยูง
มันจะเป็นอย่าง
ครับผม
แล้วมันก็จะไปนั่งดูทีหลังมันเพิ่งรู้
ครับ
เออ มันก็รู้เรื่องอยู่
ต้นพะยูง ประดู่อันนี้พะยูงต้นโตแล้ว นะครับ มะละกอพะยูงนะครับ โอ้อันนี้ต้นหว้านะฮะ
จะปล่อยมันไปเถอะ
เส้นรอบวงน่าจะ1.8 เมตรได้มั้งฮะ180 200น่าจะได้ อันนี้ก็พะยูงน่าจะ2 เมตรแล้วมั้งนี่ท่วมหัวผมไปเยอะแล้ว ครับต้นกล้วย อันนี้ก็ พะยูงอันนี้ประดู่ป่า ต้นเล็ก อันนี้ประดู่ป่า ปลูกต้นกล้วยนะครับ
พี่เตยนู่นถามพี่เตยที่พี่เตยจะให้ข้าวหอมเป็นไหม
นี่เป็นต้น กล้วย อันนี้น่าจะเป็นกล้วยไข่นะครับตัวนั้นเป็น
เออแค่นี้ละ
กล้วยน้ำว้า
กลับบ้านแล้ว
นะฮะ โอ้อันนี้ต้นพะยูงสวยมากพะยูงแถวนี้สวยกว่าทิศตะวันตกอีกนะครับอยู่ทางทิศใต้นี่ แต่เขาจะชอบดินแถวนี้นะมั้ง ต้น2 เมตร อันนี้ก็ต้นเล็กนะครับแต่ก็ยังโอเคอยู่ อยู่ในไซส์ที่รับได้นะครับเพราะว่าต้นไม้ 5-6 เดือน ครับ ต้นกล้วยโอ้โห ประดู่ป่าผมโคตรชอบเลยฟอร์มแบบนี้ สวยๆเรียวๆขึ้นมา เดี๋ยวข้างๆอันนี้ต้นแดงครับ ต้นแดงก็สวยเหมือนกัน อันนี้มะขามป้อม กล้วย นี่ก็ลงต้นแดงไว้ข้างๆต้นขี้เหล็ก ก็มาต้นพะยูงโอ้โห อันนี้น่าจะ2 เมตรเลยนะครับ กล้วยน้ำว้า โอ้ ตัดใบใส่ปุ๋ยนะฮะอันนี้ก็ พะยูง ก็ความสวย โอเคขอบคุณมากๆครับที่รับชม อันนี้สวนทิศใต้